สวัสดีทุกๆคนนะครับ เข้าใจว่าคนที่เล่นเกม Genshin Impact มาสักพักหนึ่งแล้วได้ลงบอสรายสัปดาห์หรือว่าบอสตัวไหนก็ช่างนะครับที่มา drop ทั้งหินธาตุแล้วก็ของ drop บอสเนี่ย เราจะรู้สึกว่าทำไมของ drop มันเกลือจังนะทำไมเราไม่มีของ drop ที่เราต้องการเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ครับของ drop บอสมันอยู่หน้าตรงหน้าไหนว่าหน้านี้นะครับรูปที่ช่องที่3ไอเทมพัฒนาตัวละคร เห็นไหมคุณจะเห็นว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีความสมดุลเลยนะบางชิ้นก็อย่างของมังกรอันนี้ผมมีอยู่8อันแต่บางอันนี้คือมีอยู่18อันเลยไม่ได้ใช้เลยอะไรประมาณนี้นะทีนี้ก็เกิดปัญหาว่าเอ้ยเราจะเอาไปใช้กับตัวไหนดีในเมื่อมันไม่ drop เลย นะครับไหนจะเป็นเรื่องหินธาตุอีกที่ บางธาตุนะครับคือผมก็ไม่มีหินที่เป็นระดับสูงสุดเลยระดับสีส้มเลยนะครับมีแต่ระดับต่ำๆทีนี้เราแก้ปัญหายังไงนะครับ โอเคเราต้องเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับที่โต๊ะ craft นะครับตรงนี้โต๊ะ craft เนี่ยอยู่ระหว่าง2เมืองนะหลีเย่กับ มอนสตัดนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะนี่เล่นแร่แปรธาตุนะครับมอนสตัดก็อยู่ ไอของหลีเย่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะเข้ามานะครับแล้วกดคำว่าสรรสร้างนะครับของไป เสร็จปุ๊บ อันนี้จะเป็น craft ของปกตินะครับแถบด้านซ้ายเนี่ยครับใคร craft อะไรก็ craft ไปนะด้านขวาตรงกดมาตรงด้านขวาบนเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะมีของให้ craft ครับ เนี่ยดูสิ เห็นปะมันจะมีทั้งหินธาตุนะครับแล้วก็ของบอสเลยนะครับ หินธาตุเนี่ยก็จะมีเลือกได้เลยนะว่าสมมติคุณอยากได้หิน สมมติคุณอยากได้หินไฟนะครับหินไฟนะก้อนนี้นะครับแล้วผมจะเอาหินไหนมา craft ล่ะมันก็สามารถเลือกได้อีกนะว่าอย่างตัวอย่างข้างล่างเนี่ยสมมติอันนี้ผมใช้หินน้ำมา craft เป็นหินไฟถ้าคุณอยากเปลี่ยนคุณก็กดที่ตรงนี้นี่เปลี่ยนวัสดุด้านขวา คุณเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะเอาหินธาตุไหนมา craft เป็นหินธาตุไฟนะคือบางตัวเนี่ยผมเข้าใจว่าเราไปลงบอสตัวนั้นเยอะจนกระทั่งว่าหินเนี่ยมันเยอะมากนะครับพวกหินเล็กหินน้อยเนี่ยเราก็นำมา craft เพื่อเปลี่ยนธาตุได้นะครับแค่กดตรงด้านขวานะครับตรงนี้เองนะแล้วก็เลือกได้เลยว่าคุณอยากจะเอาหินธาตุไหนไป craft เป็นหินธาตุอะไรทีนี้ของ drop บอสก็เหมือนกันครับ เห็นไหมของ drop บอสนะครับแต่ของ drop บอสเนี่ยจะไม่เหมือนหินธาตุนะคือหินธาตุเนี่ยมันมีทั้งหมด7ธาตุใช่ไหมครับมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้เลย7ธาตุแต่ว่าถ้าเป็นของ drop บอสเนี่ย ถ้าเป็นอย่างมังกรดาวลินของมอนสตัดเนี่ยมันก็ได้แค่ของมันเองนะมันไม่สามารถข้ามสายพันธุ์กันได้นะครับมังกรก็ได้แค่มังกรนะหมาป่าก็คือหมาป่าของมันเองนะครับชายก็3อันนะครับไอ้มังกรดินตัวใหม่ของลีเย่ก็คือ3อันเหมือนกันนะ ทีนี้ของที่มันต้องใช้สำหรับในการเปลี่ยนนะครับอย่างของถ้าเป็นหินธาตุเนี่ยมันใช้ตรงนี้ครับที่เป็นผลึกเกลือนะครับวิธีการหาเนี่ยคือเรามาแลกที่ร้านค้า Stardust ได้ครับสำหรับใครไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะกดเข้าไปเลยก็ได้เนี่ยกดเข้าไปว่าคำว่าหาได้จากโอเคไม่ไปผมขออภัยกดตรงนี้นะครับซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนนะแล้ว กดมาตรงที่ ตรงไหนว่าร้านค้านะครับแล้ว นี่เลือกตรงเป็น ร้านค้าไพมอนนะครับแล้วนี่แลกด้วย Stardust นะครับมันจะมีอยู่นี่ครับผมเรียกมันว่าผงเกลือนะก็แลกได้จนกว่าร้านค้าจะ refresh นะครับ ก็แล้วแต่ว่า อยากใช้เท่าไหร่ก็แลกมานะครับทีนี้สำหรับของบอสล่ะ มันจะมีของ drop บอสด้วยใช่ไหมที่สามารถเปลี่ยนได้ของ drop บอสนะครับของหาง่ายนะครับจะบอกว่าอันเนี้ย มันก็กึ่งกึ่งสุ่มหน่อยนะเพราะว่าอันเนี้ยได้มาจากรางวัลการท้าทายบอสครับคือคุณต้องลงบอสรายสัปดาห์แล้วมันจะสุ่ม drop เอานะครับไอ้ก้อนผลึกเกลือใหญ่นะครับส่วนผงเกลือที่ไว้แลกหินธาตุเนี่ยมันสามารถแลกซื้อได้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยบางทีบางกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแจกเนี่ยนะครับ เผื่ออนาคตจะมีแล้วคนจะได้มาเล่นเราจะได้ไม่พลาดตัวนี้ไปนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการแลกของบอสนะครับเข้าใจว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะมา patch 1.5 เนี่ยมันไม่สามารถแลกเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะของบอสคือถ้าใครอยากปั้นตัวไหนแล้วของบอสมันไม่ drop เนี่ย มันก็ไม่สามารถอัพ skill ได้ต่อนะเพราะว่า skill ส่วนใหญ่นะครับที่ เลเวลเนี่ยพอขึ้นไปถึงเลเวล6ขึ้นไปเนี่ยมันก็เริ่มใช้เป็นของ drop บอสหมดแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับผมเพื่อว่าคนที่มาดูคลิปผมเองแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับจะได้รับการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
何かお探しですか？